พี่ไมค์ครับ ผมใช้น้ำแข็งถูหน้าเนี่ยแทนการล้างหน้าด้วยน้ำเย็นได้ไหมครับ เพราะมันคือความเย็นเหมือนกันนะครับพี่ไมค์วิธีที่แบบรักษาเงินแบบไม่เสียเงินสักบาทใช่ไหมครับ เดี๋ยวพี่จะมาบอกความแตกต่างของสองอย่างนี้กัน กด subscribe แล้วไปดูกันต่อเลยใน เอามั้ยลองไมค์ พี่ไมค์ครับอ่ะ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 ทำหน้าที่ก่อนเร็ว อ๋อ เพื่อนๆนะครับ ใครที่ไม่กด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งช่องเอามั้ยลองไมค์นะครับอย่าลืมกดนะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องพลาดเรื่องดูแลตัวเองรักษาสิวนะครับ เราจะได้มาดูดีไปพร้อมๆกันนะครับ กดเลยกดเลย ปุ่มแดงตรงเนี้ยกดเลยนะ น่ารักมากเลยครับน้อง แต่ว่าใครนะครับอยากปรึกษาอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ถามพี่ได้เลยนะครับอ่ะว่าแต่ครั้งเนี้ยเราสงสัยเรื่องอะไรอีกล่ะ อ๋อ ก็ที่พี่เคยบอกอะครับว่าน้ำเย็นนะครับล้างหน้าช่วยลดสิว แล้วเอาน้ำแข็งถูๆหน้าเนี่ย มันคือความเย็นเหมือนกันแต่พี่มันมันใช้แทนกันได้ไหมนะครับ อ่ะบางคนนะครับอาจจะยังไม่รู้ว่าน้ำเย็นเนี่ยนะช่วยเรื่องลดอาการอักเสบของสิว ช่วยกระชับรูขุมขนนะครับให้มีการดีขึ้นได้ ก็มีช่วงหนึ่งครับหน้าไม้แพ้ครับสิวผดขึ้นเต็มหน้าหมดเลย คุณหมอก็เลยแนะนำว่าไม้ลองเอาน้ำเย็นล้างหน้าดูสิมันก็เลยแบบอ่ะลองทำตามที่หมอแนะนำดูครับ ก็ปุ๊บเฮ้ยผิวหน้ามีการดีขึ้นมาก ซึ่งไม้เนี่ยเคยทำ challenge พิสูจน์ไปแล้ว ยังไงก็เดี๋ยวไม้ใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ดูย้อนหลังได้เลย แต่ถ้าเกิดน้องถามว่าเอาน้ำแข็งเนี่ยถูหน้าแทนได้ไหม จริงๆก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่เราต้องมั่นใจนะครับว่าน้ำแข็งสะอาด หรือเป็นน้ำแข็งที่เราแช่ทำเองนะครับ แต่การที่เราเอาน้ำแข็งมาถูๆหน้าเนี่ยอาจจะเกิดเป็นริ้วรอย แล้วก็เกิดเป็นสิวตามมามากกว่าน้ำเย็นนะ เออเพราะอะไรอ่ะพี่ ให้เราลองสังเกตที่ผิวน้ำแข็งนะครับ เอามือไปจับจับเนี่ยผิวน้ำแข็งมันไม่ได้เรียบเนียนครับ พอเอามาถูหน้าปุ๊บอาจทำให้เกิดการบาดหน้าแล้วก็แบบเกิดเป็นริ้วรอยได้นะครับ น้ำแข็งถูแล้วมันเดี๋ยวผมไม่เข้าใจครับ มันจะเกิดสิวได้ไงเหรอพี่ พอเราจับน้ำแข็งใช่ไหมครับ มันจะลื่นๆนะครับ แล้วมันจะแบบไม่สามารถควบคุมทิศทางของน้ำแข็งได้ พอเอามาถูไปถูมาปุ๊บอาจจะเกิดการล้างหน้าย้อนตามแนวขนได้ พอย้อนตามแนวขนปุ๊บเท่านั้นแหละหืมอาจจะเกิดเป็นสิวอักเสบขึ้นมาได้นะครับ อ๋อ นั่นก็แปลว่าการใช้น้ำเย็นล้างหน้าเนี่ยมันดีกว่าการใช้น้ำแข็งเหรอครับพี่ ถ้าเทียบสองอย่างนี้นะครับ น้ำแข็งกับน้ำเย็นเนี่ย พี่คิดว่าการล้างหน้าด้วยน้ำเย็นครับจะดีกว่า เพราะว่า หนึ่ง น้ำเย็นเป็นของเหลวครับลาดผ่านหน้าปุ๊บ ไม่เสี่ยงกับการเกิดเป็นริ้วรอย สอง ไม่เกิดการล้างหน้าย้อนรูขุมขนแน่นอนครับ แล้วก็จะไม่ทำให้เกิดเป็นสิวด้วย ที่สำคัญคือประหยัดเวลาแล้วก็มือเนี่ยไม่เย็นด้วยครับ น้ำเย็นนะครับเป็นน้ำที่เราใช้อาบน้ำเอามาล้างหน้าได้ไหมครับพี่ คือน้ำเย็นที่เราใช้อาบน้ำนะครับ ต่อให้เราปรับเย็นสุดนะครับ ก็ไม่สามารถเทียบเท่าน้ำเย็นที่เราแช่ตู้เย็นได้ แต่ว่าเรานะครับก็สามารถเอาน้ำเนี่ยนะใส่ขวดน้ำแล้วก็แช่ตู้เย็นได้ครับ ประหยัดทั้งเงินแล้วก็ประหยัดทั้งเวลานะครับ อ๋อแล้วน้ำเย็นล้างหน้าครับ ต้องเป็นขั้นตอนไหนครับ ก่อนล้างหน้าหรือว่าระหว่างล้างหรือตอนไหนอ๋อพี่ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ หลังจากที่เราเนี่ยล้างหน้าตามแนวโพรงขนแล้วก็ใช้โฟมล้างหน้าที่อ่อนต่อผิวหน้าเราแล้วนะ แล้วก็เอาน้ำเย็นเนี่ยมาราดหน้าเลยครับปิ้วเย็นสบายแน่นอน ว้าว เย่หายสงสัยแล้วครับ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปล้างหน้าน้ำเย็นก่อนนะครับ ว่าแต่น้ำเย็นเนี่ยล้างได้ทุกวันเลยปะครับ หรือว่าล้างได้แค่ตอนไหนบ้างครับพี่ ใช้ได้ทุกวันเลยครับ เช้าเย็น ซึ่งพี่นะครับใช้ทุกวันเลยครับ ผิวหน้าดีขึ้น confirm แน่นอน เย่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 ขอบคุณนะครับพี่ไม้เย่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 บ๊ายบาย เพื่อนคนไหนนะครับเอาไปทำตามแล้วก็มีผลลัพธ์ยังไงอย่าลืมมาอัปเดตกันนะครับ หรือใครนะครับมีอะไรอยากจะปรึกษาในเก้าหมวด กินดื่มดูเล่นเที่ยว ทาล้างสวมนอนก็คอมเมนต์ถามมาได้เลยเนาะอย่าลืมกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งนะครับ เราจะได้หน้าใสไปพร้อมกัน แล้วมาเจอกันใหม่ในเอาไหมลองไหม ล้างหน้าน้ำเย็นดีกว่าน้ำแข็ง น้ำเย็นแหละราดหน้าไปเลยกระชับรูขุมขนเยี่ยมเลยบ๊ายบาย